ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วง Turn Pro นะครับซึ่งสัปดาห์นี้ครับให้อยู่กับพี่ป้อมคนเดิมนะครับเจ้าของเพจวัฒนาสต็อกนะครับแล้วก็ต้องอยู่ในสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับคือร้านโจคาเฟ่ The Wishes Bar ครับตั้งอยู่บริเวณแถวสุขุมวิท 50 เหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีครับพี่ป้อมครับ
สวัสดีครับ
เทปที่แล้วเรารู้แล้วว่าพี่ป้อมตั้งแต่มัธยมมหาลัยจนถึงตอนเริ่มทำงานมีความสนใจหุ้นมาละจนมาถึงตอนทำงานได้มีการเปิดพอร์ตหุ้นครั้งแรกลงทุนครั้งแรกด้วยเงินหลักหมื่น ผลในการที่เราสั่งสมวิชาความอยากรู้ความสนใจมาเปิดพอร์ตครั้งแรกมันเป็นอย่างที่หวังไหมพี่มันเป็นอย่างไร
ครับ ก็เป็นอย่างที่หวังนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนพูดกันบอกว่า
เป็นอย่างที่หวัง คือได้ลงทุน
ในตลาดหุ้นเนี่ย
ฮะ
การลงทุน ครั้งแรกสุดหรือ2ครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะมีกำไร
ฮะ เป็นอะไรที่มีกำไร
<laughs> เหมือนกับว่าตลาดหุ้นกำลังพยายามดึงดูดเราให้เข้าไปในตลาดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับบอกมาเถอะมาเถอะ
ครั้งแรกครั้งที่2เนี่ยส่วนใหญ่ก็กำไรกันอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับ จริงๆแล้ว <coughs> ต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่า ผมลงทุนถือหุ้นตั้งแต่ตอนนั้น
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ขายเลยนะ
อืม
มันกำไรที่ 20-30 เท่าตัวได้เลยนะ
ตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเปิด
อืม
ต้องบอกว่า Marketing ที่ผมเปิดด้วยเนี่ย
ครับ
ก็เป็น Marketing ที่ดีให้ข้อมูลอะไรที่ค่อนข้างดี
ครับ
นะครับ ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาแนะนำให้ผมซื้อหุ้น TTA
อืม
นะครับ ตอนนั้นหุ้น TTA อยู่ 19 บาท
ฮะ
ยังไม่แตกพานะครับ
เมื่อตอนปีนู้นหลายสิบปีที่แล้ว
ยังไม่แตกพาตอน 19 บาทก็คือบาท 90 แล้ว
ครับ ครับ
TTA ขึ้นไป 50 บาท
โอ้
<laughs> ขึ้นไปตอนนั้นขึ้นไปเกือบ 50 บาทใช่ป่ะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัว Aromatic
ฮะ
นั่นก็ซื้อตั้งแต่ 4 บาท แล้วขึ้นไป 60 บาท
อืมแล้วตอนนั้นเราใช้วิทยายุทธ์อะไรใช้ในสายกราฟ
ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ต้องบอกว่ายังไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการ อ่านบทวิเคราะห์
ครับ
นะครับ อ่านบทวิเคราะห์ ทีนี้การอ่านบทวิเคราะห์ตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่เราเพิ่งเริ่มต้นนะครับเวลาเราอ่านบทวิเคราะห์แล้ว
ฮะ
เราก็เชื่อทันที
ถ้าเป็นเหมือนผมลงทุนครั้งแรกอ่านบทวิเคราะห์นะพี่ผมจะมองแต่ว่า มันค่อยราคา upside เท่าไหร่เป้าหมายเท่าไหร่
ใช่ ใช่
แล้วผมก็ดูแต่ว่าราคาณวันเนี้ยมันยังเหลือเท่าไหร่ผมก็ตามนั้น
ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเราเพิ่งเริ่มลงทุนนะครับอย่างเช่นเวลาเราอ่านบทวิเคราะห์ของหุ้นเดินเรือ
ฮะ
หรือว่าอ่านบทวิเคราะห์ของหุ้นปิโตรเคมีเนี่ย
ครับ
เราก็จะอ่านโดยที่เราไม่รู้อะไรเลย
อืม
นะครับ เพราะว่า อย่างเขาพูดถึงปิโตรเคมีตอนนั้นเนี่ยครับสายอโรเมติกเนี่ยเราไม่รู้เลย เราไม่ได้ศึกษา เราเพิ่งเข้ามาใน
มันเป็นธุรกิจพลังงานต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำหรือเราไม่รู้
ใช่เราไม่คือต้องบอกว่าอ่านแล้วก็ไม่ศึกษาอะไรเลย
ครับ
นะครับ อ่านแล้วก็ดูว่าอย่างที่บอกนะครับว่าดูว่า upside เท่าไหร่
อืม
ราคาเหมาะสมเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ คือรู้แค่นั้นจริงๆ
อืม
โดยที่เราไม่ได้ขวนขวายที่จะ ไปศึกษาต่อว่าธุรกิจของบริษัทนั้นๆเนี่ยมันเป็นยังไงโอเคตอนนั้นก็อาศัยในเรื่องของกราฟเข้ามาช่วยด้วย
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นการลงทุนแรกๆแล้วประกอบกับตอนนั้นเนี่ยตลาดอยู่ในจุดที่ต่ำมากดัชนีตอนนั้นอยู่แค่200กว่าจุดเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ซื้ออะไรจิ้มช่วงนั้นต้องบอกว่าเป็นช่วงที่จุดต่ำสุดของตลาดแล้วล่ะจิ้มอะไรเข้าไปก็กำไรหมดแหละ
ดาวไซด์น่าจะแบบ ครับ
นะครับมันก็เลยเป็นจุดว่าในช่วงแรกๆเนี่ยซื้ออะไรเข้าไปก็กำไร
ฮะ
นะครับ
แล้วสักพักไปหลังจากได้กำไรมาประมาณหนึ่งแล้ว
ก็เหลิงสิครับ
อืม
พอได้กำไรมากขึ้นก็ขอเงินคุณพ่อมามากขึ้นนะครับ
อ่าอะไรไม่ใช่เงินเก็บของตัวเองละ
เริ่มขอเงิน ไม่ได้ใช้เงินเก็บตัวเองขอเงินคุณพ่อมาแล้วมันก็เริ่มเหลิงนะครับเริ่มเหลิงว่าโอ้เรามีกำไรโอ้ทำไมเล่นง่ายจังเลยหุ้นนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ดูแค่นิดๆหน่อยๆเองเดี๋ยวซื้อขายขายซื้อขายขายก็ได้กำไรแล้วก็เริ่มเล่นแบบเกินตัวนะครับเล่นแบบ
อืม ครับ ต้องใช้ margin หรือเปล่า
ไม่ได้ใช้ margin แต่คือสมัยก่อนก็เหมือนสมัยนี้คือเป็นวงเงินเงินไม่ต้องมีแค่วงเงิน
อ๋อเป็นเครดิต
ซื้อแบบจับเสือมือเปล่าขายซื้อเช้าขายเย็นนะครับอัดซะเต็มวงเงินแบบนั้นนะครับทีนี้เราก็เริ่มขาดทุนละ
ครับ อืม อืม
<coughs> นะครับเราก็เริ่มที่จะมีขาดทุนบ้าง
ครับ
ก็เหมือน นักลงทุนที่เข้าตลาด แรกๆโดยทั่วไปเมื่อพอขาดทุนปุ๊บก็จะรู้สึกว่าอยากเอาคืนเร็วๆนะครับพออยากเอาคืนเร็วๆ
อืม ใช่
ก็ จะยิ่งอัดเข้าไปใหญ่เลย
เหมือนเพราะว่าสมมุติขาดทุน100เอาเฮ้ยครั้งนี้เอาไป200เลย
นะครับ ใช่สติ
มันต้องยิ่งเบิ้ลยิ่งเบิ้ล
สตังค์ก็จะค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิด
หายไปเอาสติหายสตังค์ก็จะเริ่มหายไปด้วย
ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยหลังจากนั้นเนี่ย เงินเริ่มหมด
ครับ
เงินหมดปุ๊บเนี่ย ก็หลีกเลี่ยงไม่บอกคุณพ่อคุณแม่ให้รู้
อืม
นะครับมันก็เริ่มเป็นหนี้สินก้อนแรกเข้ามาด้วยการที่เรามีบัตรเครดิตเรามีอะไรแล้วก็
อืม
หาทุกวิถีทางที่จะต้องหาเงินมาโปะคืนให้ได้นะครับโอ้ทั้งกดเงินสดจากบัตรเครดิตทั้งไป
อืม
อะไรนะครับ กู้พวกสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆตอนนั้นด้วยความที่เรามีเงินเดือนแล้วเราสามารถจะกู้ได้ตรงนั้น
อืม ครับ ฮะ
แล้วมันก็เริ่มพอกพูนขาดทุนไปเรื่อยๆด้วยความที่
เพราะดอกเบี้ยพวกกู้แบบนี้มันยิ่งทบเยอะนะ
คือจริงๆมันไม่ได้เป็นหนักที่ดอกเบี้ยหรอกนะครับมันหนักตรงจุด
เอาไหน ตัวหุ้นนี่แหละ
ที่ว่าใช่เพราะว่าพอเรามีเงินไปอีกเราก็อยากจะทำคืนให้เร็วที่สุดอีก
อืมครับ
มันก็กลับไปสู่วังวนเดิมมัน
อืม
ก็กลับกลายเป็นว่า หนี้มันก็ยิ่งพอกยิ่งพอกขึ้นไปเรื่อย
ถึงขนาดไหนครับที่บอกว่าพอกเนี่ย
ๆเยอะที่สุดก็ประมาณ7 ล้าน
7 ล้าน
ใช่
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
24
24จบใหม่มาไม่ทำงานมาไม่ถึงปี2 ปีเนาะ
ทำงานหุ้นได้ประมาณ2 ปีนะครับ
2 ปีมีหนี้มีหนี้7 ล้านถือว่าหนี้ใหญ่เหมือนกันนะสำหรับคนอายุ
เยอะสิครับเพราะว่าเงินเก็บของทางบ้านตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ทำมาทั้งชีวิตยังมีไม่ถึง2 ล้านบาทเลย
ตอน
<laughs> นะครับ
นั้นเรารู้สึกยังไงฮะเราจะ เกิดอะไรขึ้น
รู้สึกเลวร้ายมากเลย
ฮะ
นะครับรู้สึกต้องบอกว่ารู้สึกว่ามันหมดหวังไปหมดเลยมันสิ้นหวังไปหมดเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตนะมันมีความรู้สึกที่รู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่แล้วเราอยากจะฆ่าตัวตายจริงๆนะ
พอด้วยหนี้ที่มันสูงขนาด7 ล้านนั่นแหละ
เพราะ มันเยอะขนาดนั้นมันมองไม่ต้องบอกว่ามันมองไม่เห็นหนทางข้างหน้าเลยว่า
ฮะ
เราจะสามารถ ทำมันคืนมาได้ยังไง
อืม
นะครับ
ครับ
จน
อะไรที่เป็นจุดพลิกขึ้นมา
ตอนนั้นได้กลับไปที่โรงเรียนสมัยมัธยมก็คือโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนผมเรียนจบมาจากที่นั่นนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ก็ไปพูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาสมัยที่ผมเรียนม.1 นะครับอยู่ท่านหนึ่ง
ฮะ
<coughs> ก็เล่าเรื่องต่างๆ ให้ครูฟัง
ครับ
ครูก็เตือนสติมาบอกว่า ป้อมรู้ไหมว่า คนที่การฆ่าตัวตายเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกกันว่าเราคิดสั้น
อืม
เพราะเขาบอกว่าความคิดที่ เราอยากจะฆ่าตัวตายเนี่ยมันจะเกิดมาเพียงแค่ ช่วงสั้นๆ
อืม
ถ้าเราคิดอยู่แค่ตรงนั้นเราคิดอยู่แค่สั้นๆอยู่แค่นั้นเราก็จะทำ
ครับ
แต่ถ้าเรามีสติเราคิดให้มันยาวขึ้น
ครับ อืม
เราจะไม่ทำ เขาก็จะแล้วอาจารย์ท่านก็จะสอนว่า เรายังมีหนทางอีกเยอะนะยังไงเราก็สู้ตอนนั้นแกก็พยายามช่วยเหลือแบบว่าแกมีคนที่รู้จักอะไรแบบให้เราไปทำธุรกิจอย่างอื่นอะไรได้เนี่ย
ครับชีวิตยังอีกยาวไกลนะ อืม
ก็พยายามชักชวนให้ผมไปทำนะครับแต่ว่าเราทำแล้วเราก็รู้สึกว่า มันไม่ง่ายสำหรับเราอะนะครับอย่างเช่นตอนนั้นก็มีการไปสอบใบเพื่อที่จะขายประกันหรืออะไรพวกนี้แต่โอ้โหมันก็ไม่ใช่ทางจริงๆนะ
อืม มันไม่ใช่ความชอบของเรา
ใช่อ่ะฮะ
และอะไรล่ะที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ในเมื่อเราเสียกับตลาดหุ้นแล้วยังก็ เราจะอยู่เรายังกลับมาอีก
ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าจะหนีจากตลาดหุ้นไปเลย
ที่ยังอยู่กับตลาด ฮะ
อยากจะหนีไปเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือ ไปสมัครงานใหม่ละ
ครับไม่เกี่ยว
<coughs> อยากจะย้าย field แล้วไม่อยากจะทำเกี่ยวกับด้านนี้แบบ
กับ ไม่เกี่ยวกับการเงินละ
บอกเลยเข็ดแล้วไม่เอาแล้วหุ้นแต่ว่าก็มาคุยกับคุณแม่
ครับ
นะครับคุณแม่ก็พูดบอกว่า ถ้าจะไปทำงานอื่นเนี่ย แล้วกินเงินเดือนเนี่ยจะได้เงินเดือนสักเท่าไหร่ คุณแม่บอกว่าต่อให้ได้ตอนนั้นยุคนั้นต่อให้ได้เงินเดือน30,000
อืม
40,000มาเนี่ย
อืม
จะทำงานอีกกี่ปีถึงจะใช้หนี้หมด
อืม ครับ
นะครับคุณแม่บอกว่าทำงานเดิมต่อไปเถอะ
อืม
เพราะมันเป็นโอกาสเดียว
ฮะ
ที่จะทำให้เราสามารถที่จะ กลับคืนมาได้
อืม
ตอนนั้นก็เลย
แต่ที่เราเสียไปเท่าไหร่เนี่ย
ใช่เพราะบอกว่า คุณแม่บอกว่าในเมื่อหุ้น มันทำให้เราเสียขนาดนั้นมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราได้กลับมาได้เพราะฉะนั้น
มันเป็นหลักอนิจจังเนอะมันมีขึ้นก็มีลงว่ามันไม่คงอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นก็ ทำอันเดิมต่อไปซะนะครับ
อืม
แต่ตอนนั้นก็ต้องบอกว่า ชีวิตก็เปลี่ยนหมด นะครับช่วงนั้นชีวิตก็จะเปลี่ยนหมดคือเพื่อนเพื่อนอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็หายหมดนะ เออคือเราเองเราก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่กล้าออกไปสู้หน้าใครด้วยแหละ
ครับ
นะครับก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน
อืม
นะครับใครโทรมาทวงหนี้ที่ไหนโทรมาเราก็
บอกใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่
บอกว่าเราก็ต้องใช้คืนนะแต่ว่า
รอแป๊บหนึ่ง
ก็ เราก็ต้องเป็นคนที่ต้องบอกว่าต้องเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้เหมือนกัน
เอาเหมือนกับที่เราทำงานอยู่ช่วงหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่
ค่ะ
อ่าฮะแล้ว
เราใช้เวลาในการติดใช้เวลาในการที่แบบขาดทุนหนักขนาดนี้7 ล้านขนาดนี้เป็นระยะเวลานานป่ะครับ
ประมาณ5 ปี
ในการที่กลับคืนทุน
ครับผม กลับคืนมาทั้งหมดนะครับประมาณ
4-5 ปีแต่ตอนขาดทุนนี้ขาดทุนใช้เวลาประมาณ
5 ปี 2 ปีไม่ถึงด้วย
2 ปีไม่ถึงด้วย แค่ไม่กี่คลิกแล้วก็ ไปแล้ว
ห้าปีเลยกว่านั้นด้วยเหรอครับที่เอากลับคืนมา
ยังว่าเป็นระยะเวลาที่ ยาวนานเหมือนกันนะที่คุณป้อมที่ป้อมแบบอยู่กับมันได้เฮ้ยเรารู้ว่ามันมาถูกทางเราต้องอยู่กับตรงนี้ต่อไปเลย
เออ ยาวนานมากแต่ว่ามันทำให้มันเป็นบทเรียนให้เราอย่างหนึ่งตรงที่ว่านับจากจุดนั้นนะครับเป็นจุดที่ทำให้เรา
ฮะ
พยายามที่จะศึกษา
อืม
พยายามที่จะศึกษาทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องหุ้นนะครับ
ครับ ฮะ
เมื่อก่อนเราก็จะอ่านแค่บทวิเคราะห์แล้วเราก็จะเล่นแต่หุ้น
ครับ
นะครับ หลังๆเนี่ยพอเรามี เหมือนกับเรามีสิ่งที่เรา เป็นแรงจูงใจว่าเราจะต้องใช้หนี้อะนะ
ฮะ
เราก็จะต้องเหมือนกับว่า เราจะต้องหาทางพยายามทำยังไงก็ได้ให้เราได้ผลตอบแทนที่ดี
ครับ อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย Product ในตลาดหุ้นเนี่ย มันเริ่มที่จะมีเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ
มันมีความหลากหลายขึ้น
นะครับอย่างเช่นมี warrant เข้ามาแล้วก็มีการเปิด
ฮะ ตลาดซื้อขายล่วงหน้าอะไรยังมากขึ้น
ตลาดซื้อขายล่วงหน้าใช่ futures นะครับ futures บนดัชนีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการหลังจากนั้นก็มี futures ทองคำนะครับแล้วก็มี
อืม
derivative warrant นะครับหลายๆอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาในตลาดซึ่งตรงนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
ต้องบอกว่า เป็นความโชคดีของตัวเราเองที่ เป็นคนที่อาจจะขวนขวายนิดนึงว่าเวลาที่มี
ครับ
Product ใหม่ๆพวกนี้เข้ามาเนี่ย จะชอบลอง
อืม
นะครับจะชอบลองคือชอบศึกษาชอบลองเพื่อที่จะรู้ว่าเราสามารถที่จะ
ครับ
ทำกำไรหรือว่าเราสามารถที่จะเทรดไอ้ Product ใหม่ๆพวกนี้เนี่ยได้ยังไงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในตลาดหุ้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นของใหม่
ฮะ
บางทีมันจะ สร้างโอกาสให้กับเรา
อืมเยอะขึ้นโอเค
ได้มากกว่าของเก่าๆของเดิม
ได้ครับหลังจากที่เห็นนะครับว่าพี่ป้อมเองลงทุนครั้งแรกอาจจะมีกำไรบ้างแต่สุดท้ายเกิดการขาดทุนถึงเป็นหนี้ถึง7ล้านแต่ว่าด้วยการที่ มีใจที่มุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้หลังจากที่ไม่เคยศึกษาหุ้นอย่างจริงจังก็เริ่มเปลี่ยนวิธีความคิด เปลี่ยนให้เวลากับมันมากขึ้นมี product อะไรใหม่ๆทางการเงินให้เวลากับมันศึกษามันจริงจังจนทำให้จากหนี้7ล้านพลิกขึ้นมา เท่าทุนและมีกำไรและยังเป็นนักลงทุนอยู่ทุกวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราคุยต่อว่าอย่างพี่ป้อมศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยเนี่ยจนก่อตั้งเป็นที่มาที่ไปของวัฒนาสต็อกเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับไปพบกับน้องทีน่าครับ